สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธิดาทาโร่เลิฟทาโร่นะคะ วันนี้เราจะมาทำ random หัวข้อคือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรเกี่ยวกับตัวเขาให้คุณได้รับรู้ ขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด subscribe คอมเมนต์พูดคุยที่น่ารัก เพื่อเป็นกำลังใจให้ธิดาด้วยนะคะ ไพ่สามารถดูได้ทุกธาตุทุกราศีถ้าเรื่องราวที่ธิดาอ่านนะไพ่มันตรงกับคุณ คลิปนี้เป็นของคุณ พลังงานอาจจะสลับตัวตนกันได้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ ที่เพื่อนๆกดเข้ามารับชมคลิปนี้ ไพ่มีแรงดึงดูดกับคุณจริงๆนะคะ เราจะไปถามไพ่ทาโร่กันดูชัดๆเลยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรเกี่ยวกับตัวเขาให้คุณได้รับรู้ เราไปดู energy ของคุณและเขาที่ผ่านมาหรือในตอนนี้ด้วยนะคะ พวกคุณเป็นยังไงกันคะ ธิดาขอดูหน่อยค่ะ The Fool เป็นคนเจ้าเสน่ห์ ร่าเริงสดใส เข้ากับคนอื่นได้ง่าย หรือมีใครคนใดคนหนึ่งต้องการความเป็นอิสระในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ Two of Swords มีการเลือกการตัดสินใจมีสองทางให้ได้เลือก คือมันต้องมีการตัดสินใจเลือกทางใดทางหนึ่งแล้วแหละนะคะ The World แต่คุณก็ยังเป็นคนที่ใช่ เขายังรักคุณมากๆอยู่นะ หรือไม่คุณก็อยากเป็นคนที่ใช่ของเขา อยากเป็นที่หนึ่งในใจเขานั่นแหละนะคะ Six of Swords มีความห่างไกลกันหรือไม่เรื่องราวที่ทำให้พวกคุณมีประเด็นกัน ที่ทำให้พวกคุณจบกันไป มีการเดินหันหลังออกจากความสัมพันธ์นี้ไปแล้ว Judgment อุปสรรคปัญหาที่ขวางกั้นรอการปลดปล่อยจากโชคชะตา Four of Coins ความสัมพันธ์ของพวกคุณยังไม่ปล่อยกันนะ ยังห่วงแหนความสัมพันธ์นี้อยู่มากๆด้วย เขายังกอดความรักของคุณเอาไว้อยู่เลยนะคะ หรือไม่ที่ผ่านมาเขายังมีนิสัยเป็น The Fool อยู่ชอบบริหารเสน่ห์ไปทั่ว เพราะเขาเป็นหนุ่มเจ้าสำราญ มีแต่คนอยากเข้าหา มีแต่คนต้องการ เขาเป็นคน friendly มากๆด้วย มันทำให้มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ทำให้พวกคุณต้องห่างกันไปหรือให้พื้นที่กันและกันก็ตาม แต่คุณก็ยังเป็นคนเดียวที่เขารัก เขายังเฝ้ารอคอยคุณอยู่เสมอ เขายังไม่ปล่อยคุณนะ ตอนนี้เหมือนเขากำลังจะเป็นอิสระจากตรงนั้น เขารอคอยการปลดปล่อยอะไรสักอย่างอยู่ เขาจะกลับเข้ามาหาคุณเหมือนเขาตัดสินใจทำอะไรพลาดไปแล้ว ตอนนี้ รู้สึกว่า เสียคุณไปไม่ได้แล้วต้องการคุณมากๆ คุณคือ The World ของเขา คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขาแล้ว เขากล้าที่จะเสี่ยงกล้าที่จะกลับมาขอคืนดีกับคุณมากๆเลยนะคะ เขาไม่กลัวต่ออุปสรรคปัญหาอะไรด้วย เขาจะกลับมาขอคืนดีกับคุณ เขาอยากกลับมาอยู่เคียงข้างคุณนะคะ เขายังหึงยังหวงคุณอยู่มากๆด้วยนะ ธิดาขอความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาด้วยนะคะ คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาคนนั้นคะ King of Swords คุณต้องการการตัดสินใจที่ได้รับความยุติธรรม เพราะคุณเป็นคนที่ชัดเจนปกป้องตัวเองแล้ว ถ้า กลับมาแล้วไม่ให้ความยุติธรรมกับคุณ คุณก็ไม่เอา คุณก็ไม่ต้องการ คุณเอาจริงแล้วด้วย ถ้าจะกลับมาครั้งนี้ คุณต้องได้รับความยุติธรรมแน่ๆ คุณชูดาบปกป้องความรู้สึกของตัวเองแล้วนะ Two of Coins คุณมองว่าเขามามาหายหาย ถ้าไม่ชัดเจนกับคุณไม่ให้ความเป็นธรรมกับคุณก็อย่ามาเลยดีกว่าเนาะ หรือไม่คุณก็ยังอยากที่จะประคับประคองความรักครั้งนี้ กับเขาอยู่นั่นแหละนะ เพราะคุณก็ยังมองว่าเขาคือคนที่ใช่ของคุณ ก็ยังตรงสเปคตรงใจคุณอยู่ เขายังเป็นคนที่คุณปรารถนาอยู่มากๆด้วย Queen of Cups จริงๆแล้วอ่ะ คุณก็ยังรักเขาอยู่นะ คุณเป็นคนที่มีจิตใจที่ดี ถึงแม้ดูเป็นคนร้ายๆสักหน่อยก็ตาม เป็นคนชัดเจนตรงไปตรงมาลึกๆ คุณเป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนอ่อนไหวมากๆด้วย คุณเป็นคนที่มีความอบอุ่นมากๆ ถ้าเขากลับมาขอโอกาสคุณ คุณก็พร้อมให้อภัยเขาอยู่เสมอ แต่เขาต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้น ให้เป็นคนที่คู่ควรกับคุณ แต่กลับมาครั้งเนี้ยต้องให้เกียรติคุณ ต้องไม่ให้คุณเป็นตัวเลือกทางเลือกของใคร ถ้าทำไม่ได้คุณก็ไม่เอาแล้ว เพราะคุณเป็นราชินีดาบแล้ว คุณชูดาบขึ้นมาเพื่อปกป้องความรู้สึกของตัวเองแล้วนะคะ คุณไม่ยอมง่ายๆแล้ว คุณต้องได้รับความเป็นธรรมในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ด้วยนะคะ Seven of Swords คุณมองว่าเขาแอบไปทำอะไรลับหลังคุณ ไปที่คุณไม่เชื่อใจเขาอีกแล้วหรือไม่เรื่องที่ผ่านมาทำให้พวกคุณทะเลาะกันมีประเด็นกันต้นเหตุมันเกิดมาจากเขานั่นแหละนะทำอะไรไม่ให้เกียรติคุณมองข้ามความรู้สึกของคุณแอบไปทำอะไรที่ไม่ดีมาถ้าจะกลับมาก็ต้องปรับปรุงตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองเขาจะต้องแก้ไขเรื่องราวที่ทำให้พวกคุณมีประเด็นกันให้จบต้องเคลียร์ให้เรียบร้อยจะกลับมาก็ต้องให้เกียรติคุณให้ความชัดเจนกับคุณตัวคุณก็พร้อมที่จะให้อภัยเขาอยู่เสมอนั่นแหละนะ Eight of Wands ถ้าเขาไม่ให้ความชัดเจนกับคุณเขาทำไม่ได้คุณก็จะไปเริ่มต้นใหม่แล้วนะหรือไม่คุณก็รอคอยเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามไปพร้อมกันกับเขาอยากให้เขาปรับปรุงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นอยากให้อภัยเขาอยู่เสมอนั่นแหละนะคุณอยากกลับมาเป็นรักครั้งนี้ให้มันดีกว่าเดิม Ten of Cups คุณรักเขามากๆเลยนะ คุณก็ยังต้องการเขาอยู่นะคะ คือคุณก็อยากสร้างอนาคตที่มั่นคงเป็นครอบครัวที่อบอุ่นไปด้วยกันกับเขานั่นแหละนะ ธิดาขอความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณด้วยนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะ The Moon ตอนนี้เขาคิดถึงคุณอยู่มากๆเลยได้แต่เศร้าเสียใจอยู่กับตัวเองรู้สึกผิดกับตัวเองมากๆที่ทำให้เกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นกับคุณเขาทุกข์ใจมากๆเขาวิตกกังวลเรื่องของคุณอยู่เสมอนะ King of Cups เขารักคุณคนเดียวรักคุณมากๆเขาอยากจะกลับมามอบความรักความจริงใจให้กับคุณ เขาอยากทำให้คุณมีความสุขแล้วนะคะเขาคิดถึงคุณเหลือเกินมากๆเลยในตอนนี้นะ Knight of Swords คนคนนี้เขาเครียดเรื่องของคุณมากๆจริงๆนะวิตกกังวลแต่เรื่องของคุณมากๆด้วยกินไม่ได้นอนไม่หลับคิดมากคิดเยอะแต่เรื่องของคุณจริงๆนะคะ เขาเหมือนเขาปวดหัวด้วยนะ คิดมากจนปวดหัวไมเกรนขึ้นเลยนะคะ Seven of Cups เขาปรารถนาคุณอยู่มากๆด้วยเขาอยากที่จะวาดฝันอนาคตที่มั่นคงไปกับคุณนะคะ Five of Coins แต่ช่วงเนี้ยเหมือนเขามีอุปสรรคปัญหาเรื่องงานหรือว่าการเงินของเขา หรือปัญหาอะไรของเขาที่เป็นอยู่ก็ตาม คือเขาเครียดมากๆ ที่ให้คุณรอคอยเขามันทำอะไรยังไม่ได้ในตอนนี้ แต่เขากำลังพยายามมุ่งมั่นแก้ไขมันอยู่นะ เขาฝากไพ่มาบอกคุณให้คุณรอเขาสักหน่อยนะคะ เขากำลังจัดการปัญหาที่มันเกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้ให้มันดีขึ้น คนคนนี้เขาเครียดคิดมากคิดเยอะเรื่องของคุณจริงๆนะคะ เขาเครียดกว่าคุณอีกด้วยซ้ำเลย เขาวิตกกังวลมากๆ ที่ปล่อยให้คุณอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเพียงลำพัง แต่เขาจะต้องทำทุกอย่างเพื่อที่จะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณแน่นอนนะคะ ไปดูต่อค่ะ The Emperor เขารักคุณจริงๆนะ คนคนนี้เขามีหน้าที่การงานที่มั่นคง เป็นระดับถึงหัวหน้างานหรือเจ้าของกิจการธุรกิจใหญ่ๆ เป็นคนนิ่งๆเงียบๆ มีอีโก้สูงมากๆด้วย แต่เขาจะกลับมาปกป้องคุ้มครองคุณ ตอนนี้เขาพร้อมที่จะกลับมาแต่งงานกับคุณ เขาอยากสร้างอนาคตครอบครัวที่มั่นคงกับคุณ เขารักคุณมากๆ เขาจริงจังกับคุณมากๆด้วยตอนนี้เขาจะกลับมาดูแลใส่ใจคุณให้ดีที่สุด เขาอยากกลับมาอยู่เคียงข้างคุณนะคะ และไม่จากคุณไปไหนอีกแล้วด้วย เพราะคนคนนี้เขารักคุณมากๆเลยในตอนนี้นะ จะไปถามไพ่ทาโร่กันดูชัดๆเลยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณอยากบอกอะไรเกี่ยวกับตัวเขาให้คุณได้รับรู้ในตอนนี้ชัดๆ ขอให้เทพเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาล นางฟ้าโปรดบอกให้ตรงให้ใช่ด้วยนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ Eight of Swords คุณจะได้รับความชัดเจนความยุติธรรมแล้วนะคะ Queen of Pentacles คุณเป็นคนที่มีค่าต่อใจเขามากๆ คุณก็ยังเป็นคนที่มีผลมีอิทธิพลต่อใจเขานั่นแหละนะ เขาก็ยังรักคุณมากๆด้วย เขามั่นคงกับคุณอยู่เสมอนะคะ Two of Swords ขึ้นมาอีกแล้ว คือเหมือนตอนนี้เขากำลังตัดสินใจอะไรบางอย่างอยู่ เขากำลังตัดสินใจเพื่อที่จะกลับเข้ามาหาคุณ เพราะเขาไม่สามารถที่จะตัดคุณออกจากชีวิตเขาได้ ยังไงเขากำลังจะหาหนทางกลับมาหาคุณแน่นอน เขาวางดาบลงแล้วนะคะ Six of Pentacles เขาบอกให้คุณให้อภัยเขาหน่อยเถอะนะ เขาจะกลับเข้ามาขอโทษขอโอกาสคุณอีกครั้งนะคะ Eight of Pentacles คนคนนี้เขามีความมุ่งมั่นพยายามที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณมากๆเลยนะคะ เขาจะกลับเข้ามาในทำงานในความรักความสัมพันธ์ของคุณต่อ เขาอยากไปต่อกับคุณนะ Judgment Judgment ขึ้นมาแล้วเหมือนมันกำลังจะได้รับการปลดปล่อยจากโชคชะตาแล้วนะคะ คือความรักของพวกคุณมันเป็นโชคชะตาวาสนานำพาจริงๆนะ มันจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาทดสอบความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณว่าพวกคุณจะผ่านมันไปด้วยกันได้ไหม พวกคุณจะยอมปล่อยมือจากกันไหม เมื่อถึงเวลานั้นแล้วพวกคุณมีความรักความมั่นคงต่อกันมากๆ พวกคุณจับมือกันก้าวผ่านอุปสรรคปัญหานี้ไปได้แล้วอ่ะ พวกคุณจะรักกันมากๆ เพราะพวกคุณคือคู่แท้พรหมลิขิตชะตารักของพวกคุณจริงๆ จะผ่านเรื่องราวแบบนี้ก่อน มันมีบททดสอบที่หนักหน่วงมาก่อน ถ้าพวกคุณผ่านมันมาได้แล้ว จะมีไม่มีอะไรที่จะมาทำให้พวกคุณแยกจากกันได้อีกนะ แล้วพวกคุณจะอยู่ด้วยกันด้วยความรักความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฝากมาบอกคุณว่ามันใกล้ถึงเวลาที่ใช่ของพวกคุณแล้วนะ พวกคุณจะได้กลับมาเริ่มต้นสัมพันธ์กันใหม่ในครั้งนี้ มันจะดีขึ้นกว่าเดิมมากๆด้วย มันใกล้ถึงช่วงเวลาที่พวกคุณจะได้รับความสุขจากโชคชะตาแล้วนะ พวกคุณจะมีแต่ความสุขความสบายอกสบายใจแล้ว ความรักของพวกคุณจะมีแต่ความอบอุ่นแล้วนะคะ The High Priestess ธิดามองว่าที่ผ่านมาตัวคุณอ่ะ จะได้รับความผิดหวัง ความเศร้า ความเสียใจทุกข์ทรมานใจมากๆอยู่เหมือนกันนะ คือเพียงเพราะจักรวาลอยากให้คุณกลับมาพัฒนาจิตวิญญาณของตัวเองก่อน คุณเป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำมากๆ แล้วคุณก็ยังสามารถที่ใช้กฎแรงดึงดูดได้ดีมากๆด้วย คุณสามารถสื่อพลังจิตไปถึงเขาได้นะ Two of Cups คนคนนี้คนที่เคยไม่ให้เกียรติคุณเคยคนที่เคยมองข้ามความดีของคุณไป เคยทำให้คุณผิดหวังเสียใจต่อใจเขามากๆอ่ะ เขาคือรักแท้ของคุณนะ เขาคือเนื้อคู่ของคุณ ต่อจากนี้พวกคุณจะผ่านวิบากกรรมมาได้แล้ว ชีวิตของพวกคุณจะมีแต่ความสุข ความสมหวังมากๆนะคะ Eight of Cups เขาจะกลับเข้ามาเติมเต็มความรักให้คุณ เขาจะกลับเข้ามาดูแลใส่ใจคุณให้ดีที่สุดนะ เขารักคุณมากๆเลยนะคะ เขาจะมีแต่ความจริงใจให้คุณแล้วนะ เขาจะมอบแต่สิ่งที่ดีๆให้กับคุณ เขาจะกลับเข้ามาตอบแทนคุณนะคะ The Wheel of Fortune ยังไงแล้วพวกคุณจะได้กลับมาคืนดีกันแน่นอน มันเป็นเพราะโชคชะตาพรหมลิขิตจริงๆนะ พวกคุณน่ะจะได้รับการแก้ไขการปลดปล่อยในความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณแล้วนะคะ มันใกล้ถึงเวลานั้นแล้วจริงๆนะ ต่อจากนี้จะมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตคู่ของพวกคุณนะคะ Three of Wands การรอคอยอย่างมีความหวัง ความหวังของคุณกำลังจะเป็นจริงแล้วนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณเหลือเกินว่าคนคนนี้แหละคือคนที่ใช่ของคุณแล้วนะ คนที่คุณปรารถนา คนที่คุณอยากที่จะร่วมสร้างอนาคตครอบครัวที่มั่นคงไปพร้อมกันกับเขา คนที่เคยทำร้ายจิตใจคุณนี่แหละ คนคนนี้แหละ เขาจะได้กลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้น เขาจะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณ เขาจะยอมทำทุกอย่างเพื่อให้คุณมีความสุข เพราะคนคนนี้เขาคือคู่แท้ คือคู่ชีวิตของคุณ แล้วเขาไม่จากคุณไปไหนอีกแล้วนะ ธิดาขอให้ไพ่ออราเคิลแนะนำแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรคะ Do something for someone พวกคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อกันและกันอยู่เสมอ คุณก็ให้อภัยเขาได้เสมอนั่นแหละนะ เขาก็ยอมเปลี่ยนแปลงที่จะเป็นคนดี ปรับปรุงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้น เป็นคนที่คู่ควรกับคุณ เพื่อที่จะกลับมารักกันครั้งนี้ พวกคุณจะมีแต่ความสุข ความรักกันมากขึ้น มีแต่ความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน I love you เขารักคุณมากๆจริงๆนะ Love Endless ความรักของพวกคุณไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆนะคะ ไม่ว่าพวกคุณจะผ่านสถานการณ์อะไรกันมาก็ตาม เขาคือคู่บุพเพของคุณ ไม่ว่าพายุจะแรงแค่ไหน พวกคุณก็จะสู้และอดทนไปด้วยกัน ไม่ปล่อยมือกันง่ายๆหรอกนะ คือมันจะต้องมีความอดทนนั่นแหละ ถึงจะไปด้วยกันได้ ไปดูต่อนะคะ Promise of the future คือสัญญาแห่งอนาคต พวกคุณมีคำมั่นสัญญาต่อกันหรือไม่ ตั้งแต่อดีตอดีตชาติ พวกคุณมั่นหมายกันเอาไว้ว่าจะกลับมาครองคู่กัน กลับมาอยู่เคียงข้างกันในชาติภพนี้นะคะ จอย ต่อจากนี้พวกคุณจะมีแต่ความสุขความสนุกสนานร่าเริง มีแต่เสียงหัวเราะรอยยิ้มที่สดใสไปด้วยกัน Decision ความรักครั้งนี้มันขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะคะ ว่าคุณจะให้มันเป็นไปแบบไหน เป็นไปในรูปแบบไหน คุณต้องการแบบไหน มันอยู่ที่ตัวคุณแล้วนะ เพราะต่อจากนี้คุณจะมีแต่ความสุขความสงบแล้ว ติ๊กตอก มันใกล้ถึงเวลาของพวกคุณแล้วจริงๆนะ ชีวิตของพวกคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่แล้วมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วนะคะ Happy happy มีความสุขอีกแล้ว joy ก็ขึ้น happy happy ก็ขึ้น ธิดามองว่าเร็วๆนี้คุณจะได้รับความสุขแล้วนะคะ คุณจะมีความสุข ชีวิตของคุณจะมีแต่เสียงหัวเราะร่าเริงสดใสแล้วนะ จะมีแต่ความ happy happy enjoy แล้วนะคะ Why ทำไมบางสิ่งบางอย่างจักรวาลให้คุณได้เรียนรู้จากประสบการณ์ด้วยตัวเอง และคุณจะเจอคำตอบของมันนะคะ Trust คุณต้องมีความเชื่อ ถ้าพวกคุณกลับมารักกันครั้งนี้ พวกคุณจะมีแต่ความสุข รักกันมากขึ้น จะมีแต่ความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน และเชื่อว่าพวกคุณเป็นเนื้อคู่กัน ดีวาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอย support ความรักของพวกคุณอยู่ เร็วๆนี้พวกคุณจะได้กลับมาอยู่เคียงข้างกันแน่นอนถึงแม้พวกคุณจะแตกต่างกัน หรือมีศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องก็ตาม แต่พวกคุณก็รักและเข้าอกเข้าใจกันเสมอ Healing Family Issue พวกคุณกลับมาเยียวยาจิตใจของกันและกันต่อจากนี้ครอบครัวครอบครัวของพวกคุณจะมีแต่ความสุขความมั่นคง เป็นครอบครัวที่อบอุ่น อยู่ด้วยกันและจะมีแต่ความสุขความเข้าอกเข้าใจกันจริงๆนะคะ ขอบคุณนะคะ สุขสมหวังในความรัก มีความสุขในชีวิต สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง สวัสดีค่ะ